เออเบิ่งระดับพอโลด
สูงกว่าจับไปได้ก็สูงสูง
ปรับพื้นที่ ห้องน้ำเฮ็ด
เพราะว่าท่านนั้นมันต่ำอยู่แล้ว
สูงกับบ่เป็นหยังมันไกลกันอยู่ดอก
มัน
บ่เป็นหยัง
กูเลยสิจมไปแล้ว
เทเสาเรียบร้อยแล้ว
จมหมด จมหนึ่งเราเขาเราหูจัก
เทคานมัน
ก็เพียตาดินอยู่เนาะเฮากับเพียตาดินมา
อยู่ว่าอันใดมันสมควรบ่สมควร
มานี่สู้กันดีมายากของกูอีกกูสิว่าอยู่นี่มัน
อยู่เนาะ เพียงตามันเพียตาดินไว้น้อยที่เจ้านะเพียงตา
อืม เสียวดินมาใส่ใต้อยู่ดอกแต่ว่าแห่งบ่ใส่บ่สูง
แต่ว่ากอกับ
ใส่กันสุดซื่อๆคันสิใส่
สิดีคือกันนะเว้ย กอกับสิดีคือกัน
เอาก็ดีแล้วเนาะ
ดีอยู่แต่ว่าคันคันเฮ็ดแล้วภายในมือเดียว
เดี๋ยวจัง
คันหลายมือมันนั่นแล้ว <laughs> มัน
แถวเดียวนึงแถวเดียวนึงแล้ว
มัน
แล้วเดี๋ยวมันแล้วอยู่ดอก
แล้วเดี๋ยวจะทั้งนาไปนี่
เออ
มันสิบ่ได้ว่างคาดที่เขาบอกกันกันชุดก็ได้
บ่พอก็ได้เจ้า
แต่ว่าบ่กอก็ได้เพราะสิดินมาดันมาอีกอยู่
เออจังว่าดินเอาดินมา
เออมันต้องมีเสียงขาดๆจังซั่นเด้มัน
อย่าง
ก็จะโอเคกันนะ บ่ได้กันบ่ก่อก็ได้จังซี่ก็โอเคนำกันเลย
คันคันสิเอาดินมาดันอยู่บ่ต้องก่อ
เออมันก็ต้องได้ดินดันใส่ร่างที่นั่นแหละ
อืม
อืมแต่ดินดันได้ทางอยู่บ่ต้องเอา
มันก็เนี่ยเดียวกันรอด
อืม
งามแข็งแรงที่เขา
บ่ต้องเฮ็ดมันเปลืองเงิน
พอนี่ใส่เวลาหลายเติบด้วย
บ่เอาความมั่นคงน่ะ แต่ว่าเหตุผลมันมันบ่สูงปานใดจังซี่นะ คันสูงอีหลีก็เป็นตาเฮ็ดอยู่
บ่เพราะว่าเราสิได้เอาดินมาเพื่อใส่นี่อยู่
แม่น
ก็ดินเดียวดินเดียวไม่อยู่เลยเนาะ
ตัวนี้มันต้องตัดแต่เนี่ยมันก่อน
เนี่ยไม่อยู่
โอ้ยฝนตกดินใส่ยังสูงกับหัวไม่เดียว
มันพอกัน
เนี่ยไม่
อ๋อเขาจะจับระดับตัว
มันจะว่าจับใส่อยู่ที่มันร้อนตาวะ
มันร้อนมันร้อน สูบมามาบ่ บ่สูบมา หรือสูบซ่า
สูบ สูบแต่งัว
เมาแต่ต้องจิตหน่อย
เอาพญาจางเฮียนเจ้าอยู่ใกล้บ่ไปหาบักจกมาแม่ บ่แล้วง่ายเด้นี่นั่งเบิ่งกันนี่
พ่อใหญ่เบงไปหั่นนั่นพ่อใหญ่หมายใส่แล้วเราก็เลยต่อเลยนะเราก็เลยลืมทางเบิกจกเลย
ดวงเงาๆมีอยู่เลยดวงหนึ่ง
อันละอยู่ใต้เตียงละมองเราไปเอาอันละ
โจ้สิว่าอยู่
ใส่บักจอนไปก็มิด
มันนั่นได้เฮ็ดได้เลยนี่บักจอนไปกระซ้ำกันแล้วก็บักเวง
<laughs>
เบอร์เดียวกัน
บอกว่ากวางอยู่มองทางรถไฟจานจอดแล้ว
บักจกมันเป็นไงมันดำบ่มีสิคือบ่ดำเด็กยังไง เปิดตู้เสียมนำเอาโลดเข้าเดียวนะ
มันใหญ่อยู่คือดอกถ้าไหนหามันมันมีเนี่ยตัวดำเด็กกัน
มันไปน้องเขาเวียงหูบักจอนเนี่ย
ไปดูพระจ้างที่ไปซ้ำกันอีกเป็นผู้ที่สามซะ
มันบ่มีบักโจ๊กเพื่อนนั่นน่ะ
อ๋อเราไปเอาอยู่
เกียไปหันละเมื่อวาน
พ่อใหญ่หมายใส่เราอยู่
แล้วไปหันกับผู้อื่นใส่กับตาเรือตะเลื่อยเดี๋ยวว่าได้ว่าเพิ่นออกมาเอาอย่างนี้
โอ้รถอัน รถไถแลนมันก็แกนเนาะ
เออยำดูได้ให้แกเร็ว
ยำดูมันแกนเลย
ที่ยังดิ
ไปมันหนา
แน่นอน
มันแกน
สิได้เอาเหล็กเอาหยังอีกบ่ในอาทิตย์
เอาอยู่ครับ
จิตแล่นไปเอานะ เอาปอกเอาหยังบ่คำนวณซ้ำมีแม่ยิ่งเขาจะไม่มัด
ขาดที่ร้อยนึงครับ
วอกร้อยหนึ่งเนาะ เหล็กเดียวบัดนี้
นี่เส้น
คำนวณไปเหล็กเส้น
กายางเดียวเลย
เหลือเหลือแต่ตัวซอยห้องได้บัดนี้ ซอยข้างๆคำนวณ
ผมใส่ไปแล้ว
เด้
ที่ไปแล้ว ว่าพระเจ้าวัดหกหกเส้นยาวหกเส้นท่อน ก็คือว่าได้ลัดรอบตัวนี้พร้อมแล้วซอยตัวนี้ครับ
อ่า
มันขาดอยู่ร้อยหนึ่ง แต่ว่าเหล็กเขาจะมาปูตัวนี้
โอ้
บ่ไว้เนี่ย
เอาไว้เม็ดบ่
เอาไว้เม็ด
การเราได้มา
เอาไว้เม็ดไว้เม็ดบ่หรือเอาหยัง
ไว้เม็ดนะครับ
เอา ไว้เม็ด
เมียเอาเท่าไหร่เมีย
ไว้เม็ดม้วนหนึ่ง
เขียนไปกาวา <laughs> เบิ้นเขียน
บ่ม้วนดอกม้วนน้อยไหมม้วนสั้นยี่สิบห้าเมตรบ่ แม่นบ่ฮะ
จักเลี้ยวบ่ได้ไปสร้าง
เดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวเดี๋ยวสินั่นดอกเดี๋ยวสิไปคำนวณให้กับ
ถามว่า
เขาเจ้าดอก
จักเม็ดมันสิพ่อเจ้าคำนวณปูออกมา
ว่าต้องหูตารางเมตร
กับกับผู้ขายเราฮู้จักแล้วว่า กว้างสามเมตรยาว สิบแปดเมตร หกสิบเซน แม่น
ได้เท่าไหร่
แต่มันเสียกับพับสอง พับไปเลย
เออ
สามสี่เมตรน่ะบ่ต้องซื้อตืมนะอยู่เฮียนมีอยู่
อ๋อ
ม้วนกินไปทั้งหา
เด้อเขารอเขารอนี่ จะมีถึงทั้งหมด
กินไปจักสิได้ใส่ยามใดดอกยามใดใส่จังสิออกไหม
เสี่ยวยัง เสี่ยวยังแน่กาวาช่วงนี้ช่วงเช้านี่พระอาจารย์จะเล่นไปร้านค้า
พ่อที่นิ้วนะครับ
นั่นอยู่ในหันมันอยู่ในนั่นมีอยู่เด่นอยู่นั่นกกดูต้นดูน่ะ
กองนั้นเจ้าไปเบิ่งผิด
เข้าไปทางในได้อาทิตย์ ต้นดูพุ่นละนับเบิ่งว่ามันมีเท่าใดแล้วเฮาสิซื้อมาเท่าใด
เขาว่าไอ้ดีตัวนี้ มือดีนี่บ่
อันละเพิ่นตัดมาแต่ของเก่านั่นน่ะ
เข้าไปอีกเลยอาทิตย์ อาทิตย์เข้าไปข้างใน เข้าไปทางข้างกำแพงเลย
ขาดอันใด
อยู่ติดติดต้นดูเลยข้างในพุ่นเข้าไปอีก ความกองไม้กองนั้นเข้าไป อะไรอยู่ในหันหลายท่อนอยู่
พ่อบ่ต้องเอาก็ได้ครับอาจารย์
ฮะ
เราจะของว่าเอาสิครับ
เอาคือบนับเบิ่งก่อนมันมันมันอันรถรถแมคโครเฮ็ดแตกก็มีหลายเด้
เฉพาะค่านี้นะครับอาจารย์
เด้
ว่าเขาแค่สิบตัวนี้ซื้อ
เออเออ
เอาแต่หยังก็
ใส่บ่พักไหม
เออเอาของงอกับหยัง
มันตอนได้ใส่ตัวนี้มันเป็นหลุมไฟหลุมมันตัวนี้นะ
นั่นแหละ
แปดหลุม
แปด แปดหลุม สองห้องต่อหลุม
เขียนแบบเขียนแปลนบันทึกผู้บันทึก
ให้เติบเงาเติบอยู่เด้อ
ตกไปเล่นนะตัวนี้
นี่พี่
ถามมึงดูถามฝนมึงดูตก
ยกเลิกรดน้ำเจ้านั่น
เอามามาบักจกอย่าลีลาเร็วๆ โอ้ย
วานเสืออยู่ร้านอุบล
ใส่หยังถุงมือซื่อๆ เอามาสอบมาสอบโอ้ย นั่นเฮ็ด
เอาไงมี่
นี่อย่างกูเบียร์ฮะ
ส่วนว่าเฮาเฮาเฮ็ดคานนี่เฮาก็ ถ้าไปเฮาเฮามันสิบ่สูงบ่บัดนี้ดินเฮาสิบ่ได้ขนเข้าอีกไหมอีกบ่
ผมว่ามันก็สิได้เอาเขาอยู่
ที่
ผมเกลียดใส่ลูกนี้
ที่อ๋อ
ตามทางว่าท่านสิอยู่ซ้ำใด
ก็มื้อนี้ก็สิได้เอาเขามาใส่อีกอยู่เด้อผมว่า
อืม
มันมันโตโตหลังมันแล้วมันค่อยสิรู้จัก
เออ
ของใดที่ได้ผม
เทข้านนี่แล้วก็ฮู้ดอก ว่ามันอยู่ซ้ำใดเฮาสิได้เอาดินเข้าหน่อยเข้าหลาย
เทกันแล้ว บัดนี้ บัดนี้เคลียร์ดินให้แล้วซะกันเด้อค่อยเทบัด
ใจเย็นๆนะแต่ง
ต้องเฮ็ดให้
ใจเย็น
คือคือเฮ็ดรอบเดียวแม่นบ่ยัน
เออ
ให้เฮาเฮ็ดเคลียร์ดินแล้วก็วางคานแล้วเทคานกับอันนี้ใส่กันเลย
เคลียร์พื้น เคลียร์พื้นแล้วค่อยเทบัด
เออ
เอาไหน มา
เทิงคานเทิงพื้นพร้อมกันเลยเท่
ลงเอาอันดีๆ ดีทั้งสอง คือเฮ็ดให้มัน ง่ายบ่เกี่ยว เกี่ยวแล้วมันยากที่หลัง
เอาลงไปพุ่นบ่บัง
ที่แก้บ่จบ
ไหนไปไป นี่ดึงไปพุ่นบ่ ว่าดึงไปพุ่นเฮ็ดเป็นร่องไปก็ได้ ตอนผมเที่ยงนี่ก็ได้เท
ดึงขึ้น ดึงขึ้นเทิงก็ได้
ข้านเขาเรียนข้านหลุมมือข้านตีแบบ
ล้านขั้นหลุมละ
วันนี้เขา
เอาดินเอาดินเฮ็ดเป็นคานเล่นนะเนี่ยค่อน
ข้านแล้วเขาก็ปรับ
แม่นนะเนี่ยข้าน
มันเป็นแบบร่องมันแบบ
ดินเป็นแบบเลย ไปยังไดมั่งใดเมื่อวานจอห์นคอนเนอร์
อ่านหนังสืออยู่ครับ
โอ้
เตรียมตัวเตรียมสอบ
สิไปสอบ
หนังสือกฎหมาย
สิสอบคู่สิ
โอ้
เปิดส่วนในสอบคู่เงินเดือนหน่อย
ไปไหน เอา มื้อนี้ สร้างผู้หญิงมามัดเหล็กช่วยหลาย ร่วมด้วยช่วยกันเอาบุญ เฮ็ด งานห้องน้ำให้วัด วางได้คุณแม่ เปียวปอก เดี๋ยวถ้าให้สร้างเพิ่นอันเขียนบินเขียนหยังก่อน ว่าสิเอาหยังแหน่ สี่ได้ไหมเนาะ
สร้างเก่าด้วย
บึมบั่มบึมบั่มตัวเนาะ
ยังมาหลายอย่าง
ฮะ
สร้างเก่าเนาะ
<laughs> เซียนเก่าได้นี่เนาะ
เก่า
คือไปเห็นมาทำวัดมาขึ้นนี่
เป็นไข่อ่อนๆไม่ว่าอย่าง
ที่
ไข่ย่างแรก
อืม ว่ามันเข้าโรงเรียน
บัวเข้าเขาเป็นเดือนแล้ว
ที่
เข้าเขาเป็นเดือนแล้ว
มัดคานมัดคาน แล่นไปเข้าเดียว สามสิบนาที เดี๋ยวรอให้สร้างอาทิตย์เขียน ก็มันจะเอาไปหลายไปเอาหลายอย่างอยู่ อืม รอบบ่ายเข้าแบบ เข้าแบบเท่
ไม่ได้สองอันเลย ตามเย็นอยู่ คนแล้วยึดตามเย็น ตามเย็นบ่
เดี๋ยวถึงน้ำแน่น
มันธรรมดา
ห้องไม่เลยห้องไม่เลย
เอ๊ะ แล้วก็คือ ข้างในน้ำข้างนอกน้ำไว้น้ำไว้ ทั้งสองข้าง เอาให้ดู
ผมใจเลย โอ้ย ห่อไม่ก็คือถุงเลย
<laughs>
ดินทำ เหมือนคนดินเข้าไปอัด
แจ๋วแจ๋ว ส่งสิมีแววสิได้เทอยู่
แถว
เขาเอามาทำ ดันต้นเขาทำให้เลยทำ เรื่องของทำให้
เรื่องของเขาเลย
โอ้ ไม่นะ เดี๋ยวจะให้เขาอยู่ ทำให้ไม่ไม่ถึง
เอามากันไว้ กันตั้งนอกแล้วตอน
นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดัดเป็นที่ห้องเดียวนี่นี่หันมาห้องนี้ห้องเดียว ดู อืม ที่ไหนก็ โอ้ยในห้องบ้านตอกดันทั้งจีนทั้งคนน้ำเนาะทั้งน้ำลายจานไล่มาเรื่อยๆ
ทางใหม่ดิทางใหม่ดิทางมันยาวเว้ย
ว่าเก่ง ที่ยาของตัวลวดนี่นะกับทีมเขาจะผมเห็น ลวดเส้นยาว ที่กับเก่าๆม้วนอยู่ทั้งในลงขั้วนี่
นี่เลย
เห็นพอเห็นมันคล้องอยู่นี่มุมเหมือนเห็นบ่ กับบอกทีมเขายังมันนี่
เดี๋ยวมันหอยโยมองห้านถวยห้านบ้วงนั่น กดยังอยู่หันเรา
มันคือเรื่องว่ามัดเสียบใส่ฝั่งนี่เนี่ย
ไม่ไปน้องคนนี้วะดิ
<laughs> ตอกเลย
โอ้ดีดี ร้อยหลายครับ
ดันทั้งในทั้งนอก
ดันทั้งทั้งนอกกันละ เดี๋ยวเขาไม่อีก
นอกกันยับ
ทั้งนอกเขาจังดันทั้งในไว้น้ำ
ทั้งนอกทั้งในพวกนั้นแหละ
มันติดเอ็นเลย
มันติดแล้วมันเอ็นมันมันมันหลัก
มันเข้ามาดิ
ลักเอ็นมันล่มเลยนั่นน่ะ
ลงแล้วเออ
บอกได้บัตร ก่อน
เดี๋ยวมันต้องให้แล้วมันเป็นล็อกเป็นล็อกกัน ยึดมาเป็นล็อกเป็นล็อกกัน
มีล็อกเล็กหลายเนาะ
จับซอย
โอ้ยมันหลายอยู่คนตรงนี้เบิด
จังได้เฮ็ดซอย
เอา
คนนี้นุ่ม
เล็กเลย
ปิกปิกเลย
โอ้ มาตรฐานโลกเลยบาทเนี่ย เชื่อมเลยเลย
เดี๋ยวควัน ควันมันก็สีดำแบบนี้ดูว่า ควันในไหม บัว จับมันเลย จับมันจะลูก
ยิบยัง
หนังเดียวเคยเห็นบ่ นิดหน่อยว่าเป็นยังเด้อ ผมยกตัวนี้ขึ้นใส่เขาเด้อตัวนี้เจ้า เออมันจะ ยิงที่เราเอาอยู่ที่
มันบ่ถึงว่ามัน
เห็นบ่ลวด
เดี๋ยว
เอ้าโคตรมึงไงเนี่ยมันเป็นลวดสั่นเป็นลวดเงาดิ
นั่นหลับบ่มีเนี่ย
บ่มีเลย
เอาอยู่มุมหอยอยู่มุมถ้วย
ตรงใด
ห้ามถ้วยห้ามบวงอยู่มุมเสาดิมุมประตูดิ
นี่เหลี่ยมนี่
ข้างนี้
เขาไปล็อกเฮ็ดไม่นี่ไหม มาสนนบ่พอ
มันบ่เห็น
ว่าเห็นแล้วเขา ห้องแบบเลย
ไปไปลองมึงดูสำรวจมึงเอาลองดู
คนจังคนโมใหญ่นี่เลย
พูนอยู่ระเบียงมองพระสันเขาแต่ก่อนน่ะ อยู่หน้ารถปิกอัพพุ่นน่ะอยู่ระเบียงศาลาน่ะ สองสามคนตัวอยู่หั่นน่ะ
ลองอยู่ลองอยู่
นิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรช่างเดี๋ยวอย่าให้ผมว่าก็แล้วกัน
โอ้ ก็งามพอเนาะกันเชื่อมจังซี่
ไม่ชัด
ตรงเป๊ะเลยล่ะ
โอ้ยปานนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมว่าเท่าความดีข้าง
เว้ยพระอาจารย์ว่าบ่ได้เทศตอนบ่ายแล้วกันได้เฮ็ดจังซี่มื้อเช้านี่
เอาแล้วว่ากับน้องมันเห็นหรอไอ้ว่ามันเป็นขั้นสี่สิบห้าสิบเป็นคนมันยังข้างนี่มันก็สูงเลยนะเกิน
อืม
เอาขึ้นจะสิบห้าก็ได้ตัวมันสั่น
เออ
เพราะว่าโบกตัวเราโบกมาเสริมว่าเฮ็ดสูง
แม่น
แต่ไม่ได้ต่ำคือคนลงบ่ได้ใส่ของโบกขึ้น บ่ดีหรอกนะเอาดินลงไป เอาไป
อืม อืมด้วย จับผมลงดูออกกดอีกออกมั้ง
นั่นเห็นแล้ว เดี๋ยวไปหาเหล็กน้อยๆเนี่ยมาตอกเป็กใส่เชื่อมใส่กัน
เอาต่อที่